จากแยกอำเภอเกาะจันทร์มุ่งตรงสี่แยกเนินหิน ซ้ายมือ
ค่ายทหาร
บชร 1แต่เรียกเต็มๆเราเรียกไม่เป็นนะคะแล้วก็ จากนั้นก็ยาวไปเนี่ย ข้างหน้านะคะก็จะเป็นสถานที่ราชการหลากหลายนะเราก็จะทำให้ดูเท่าที่เรารู้จักนะ ขวามือโรงเรียนบ้านเกาะจันทร์วิทยาคาร จากโรงเรียนไปก็อีกนิดเดียวนะคะแล้วก็เราก็จะเห็นเป็น โรงพยาบาลนะคะเนี่ยค่ะ ด้านซ้ายมือที่เราเห็น อาคารต่างๆนี่คือเป็นตลอด แนวของเขตของค่ายทหารนะคะ แล้วเรามอง เนี่ยค่ะลองมองด้าน <laughs> ตลอดแนวนี่คือเป็นของค่ายทหารหมดเลย แต่เราไม่สามารถระบุได้นะคะว่าเป็นสถานที่แบบอาคารใดๆแล้วก็ได้แค่ถ่ายภาพให้ชมเพราะว่าสถานที่เหล่านั้นเขาไม่ได้ให้บุคคลอื่นๆเข้าไปนะคะเห็นป้ายไหมคะเห็นป้ายไหมนี่ค่ะ อันนี้อีกจุดหนึ่งของหน้าค่ายนะคะเป็นข้างๆด้านข้างแล้วตรงที่เราเห็นด้านขวามือนู้นก็คือเป็นโรงพยาบาลเกาะจันทร์ที่เราชี้ไปนะคะโรงพยาบาลเกาะจันทร์ก็คือเราไม่ได้เข้าไปภายในนะคะช่วงนี้ ก็คือแค่นั่งรถผ่านแล้วก็ถ่าย location ให้เพื่อนๆดู จากนี้ก็คือยาวไปเลยก็คือเป็นไร่นาของชาวบ้านอะไรไม่มี อาจจะมีหมู่บ้านอะไรปะปายแต่ตรงบริเวณนี้จะอธิบายไม่ได้นะคะก็ให้เพื่อนๆรับชมบรรยากาศเลื่อยเปื่อยยาวไปนะคะเราก็จะอธิบายได้เฉพาะจุดใหญ่ๆเป็นจุดสถานที่ราชการแล้วก็ เขาเรียกว่ามีป้ายให้ได้รับชมแล้วเราพอเราดูมาเราก็จะมาร์กจุดต่างๆมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็แต่วันนี้คือคลิปวิดีโอนี้ไหนๆก็ลงมือถ่ายวิดีโอคลิปนี้แล้วก็เอาถ่ายทั้งหมดเลย ไร่นาชาวบ้านงัวควายหรือแม้กระทั่งเขาเรียกว่าการสัญจรใช้ชีวิตทั่วๆไปเลยนะคะแต่ณปัจจุบันนะเป็นช่วงของโควิด -19 ก็คือประชาชนที่ชาวบ้านที่เขาจะเดินไปเดินมาหรือมาทักทายพูดคุยให้เราเห็นหรืออะไร ตรงนี้จะไม่มีนะคะตรงนี้ต้องตัดออกไปเลยเพราะว่า ช่วงนี้คือเขา work from home ก็คืออยู่ตัวใครตัวมันเอา เขาบอกว่าต่างคนต่างใช้ชีวิตเนาะ แล้วคลิปวิดีโอของเราส่วนใหญ่หลักๆณช่วงนี้นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวหรือถนนหนทางหรือที่ไหนไม่มีนะคะ ถ้าใครที่ชมติดตามรับชมช่องเราอยู่ก็คือจะเป็น <laughs> อาหารนะคะ คลิปอาหาร เราเป็นคนที่ทำอาหารไม่เก่ง แต่ก็จะ เขาบอกว่าตรงนั้นก็คือชีวิตประจำวันของเรานะคะ เราก็จะทำ คลิปวิดีโอเหล่านั้นลงไปแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมด้วย เนี่ยค่ะ หมู่บ้านของเขาก็จะประมาณนี้ พอเราเจอจุดสถานที่ราชการหรือใดๆนะคะ เราก็จะนำ ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชม แต่บรรยากาศเขาดีสุดๆนะคะ เราเห็นจุดบริเวณนี้ก็คือเขาเลี้ยงงัวควาย แต่ปกติเขาบอกว่าที่นี่จะมีแพะมีแกะด้วย แต่เราไม่เห็นนะคะ วันนี้เห็นแต่งัวนะคะ ควายก็ยังไม่เห็นนะคะ เสร็จแล้วก็ บางจุดจะมีสวนมะพร้าว สวนมะพร้าวนี่ก็คือจะไปด้านหน้าอีกนะ เนี่ยค่ะ เริ่มเป็นสวนมะพร้าวแล้วนะคะ แต่เหมือนกับว่า ไม่มีลูกนะ เห็นแต่ต้นนะ หรือว่าถ่ายระยะไกลไปมองไม่เห็นอะไรที่ชัดเจนนะคะ ขณะที่เราถ่ายวิดีโอคลิปนี้ก็ประมาณ 18 นาฬิกา ก็คือ แสงไม่มีแล้วนะคะ ว่าความชัดเจนใดๆก็อาจจะ น้อย แต่ก็ยังพอมองเห็นนะคะ ไม่ใช่ว่ามืดซะทีเดียว คลิปวิดีโอของเราอาจมีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง แต่ก็ ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่ ติดตามชมคลิปของเรานะคะ เวลาที่เราไปถ่ายวิดีโอนี่เรา เป็นเวลาที่เรามีความสุขมากนะ เพราะว่าเรามีโอกาสได้ ไม่ใช่ใช้คำว่าท่องเที่ยวนะ ใช้คำว่ารับชมบรรยากาศโดยทั่วรอบๆ ไม่ว่าหมู่บ้านของใครของใครอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ละหมู่บ้านทุกแห่งทุกที่วัฒนธรรมความแตกต่างการใช้ชีวิตวิถีชีวิต เนี่ยคือเขาค่อนข้างจะต่างกันนะ แต่ละที่นะคะ แม้กระทั่งสิ่งปลูกสร้างนะ เราเองก็มีความฝันนะคะ มีความฝันอยากจะไปถ่ายที่ เราเคยไปที่อ่างทองแล้วนะคะ แต่ว่า ตอนนั้นไม่คิดว่ามันจะมีประโยชน์นะคะ ว่าจะได้ถ่ายวิดีโอ ด้านขวามือด้านหน้าเป็นสุเหร่านะคะเนี่ยเป็นสุเหร่าหรอก เราก็จะถ่ายคือเป็นคลิปสั้นๆนะคะ มองแบบ คือไม่ชัดนะ เพราะว่า <laughs> ไม่กล้าที่จะแบบไปซูมๆให้ชัดเจนมาก เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเขาเป็นสถานที่ที่แบบว่า ห้ามหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะคะ ก็คือไม่ได้รับอนุญาตก็ทำได้เท่าที่ ฉากๆนะคะ ไม่เต็มที่กับชีวิต ถ้าจุดไหนเราขออนุญาตเขาแล้วเราจะถ่ายทุกหนทุกแห่งเลย ด้านหน้านี้ก็คือ ขวามือนะคะ เป็นโรงเรียนบ้านไร่เสเนี่ยค่ะ ที่เราชี้มือไป เป็นโรงเรียนบ้านไร่เสนี่ก็คือจะถ่ายแค่บริเวณรอบนอกนะคะ นี่คือสุดโรงเรียนแนวรั้วโรงเรียน หลังจากคลิปหลังจากจุดนี้ไปเราจะไม่สามารถอธิบายได้นะคะ ให้เพื่อนๆดู location แล้วก็ดูทุกสิ่งทุกอย่าง เองเลยนะคะ เพราะว่า หลังจากจุดเนี้ยยาวไปแล้วเนี่ย คือ ไม่มี ด้านนี้ด้านหน้านี้ขวามือก็เป็นสุเหร่าอีกแห่งหนึ่งนะคะ เท่ากับเราถ่ายมาแล้วนี่ก็คือ จุดเนี้ยประมาณ3สุเหร่านะคะ แล้วก็2โรงเรียน เนี่ยค่ะ เห็นงัวควายชาวบ้านไหมคะ หลังจากนี้ไปก็ถึง ยาวไปเกือบถึงสี่แยกที่จะขึ้นสาย31331ที่เป็นสี่แยกเนินหิน ตรงนั้นจะเป็นตลาดเนินหินอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะอธิบายได้ แล้วก็จะขึ้น ตัวหนังสือบรรยายให้เพื่อนๆได้ดูด้วย ได้รับชมด้วย แต่จุดนี้นะคะ ก็คือเอาบรรยากาศธรรมชาติ คือไหนๆก็ลงมือถ่ายวิดีโอคลิปแล้ว ก็เอาบรรยากาศธรรมชาติก็ถ่ายมาเรื่อยๆนะคะ ก็แต่จุดนี้ไม่สามารถอธิบายได้ให้เพื่อนๆดูกันยาวไป แต่ เขาไม่มีบ้านคนเลยนะคะ มีแต่ต้นไม้ เหมือนกับว่าที่บริเวณเนี้ยนะ เขาจะ เอาบ้านน่ะไปอยู่รวมๆกัน แล้วก็ ซ้ายขวายาวๆไปนี่คือจะเป็นไร่นาชาวบ้าน ไม่ใช่ไร่นา ไร่ของชาวบ้านไม่เห็นนาเลย วันนี้เห็นแต่ไร่ แล้วยังพูดว่าไร่นาอีก <laughs> เนี่ยค่ะ ก็ยาวไปสองฟากทาง แต่วันนี้นะคะเราค่อนข้าง วันนี้ เป็นวันที่ถ่ายคลิปวิดีโอเป็นวันอาทิตย์นะคะ แต่ว่าเราก็เห็น รถสวนกับเราน้อยมาก หรือว่าเป็นเวลาที่เขากลับบ้านไปหมดแล้ว ไม่ออกไปไหน ก็เลยไม่ค่อยเห็นรถอะไรเลยค่ะ เจอประมาณไม่กี่คันเอง แต่รถ10ล้อ 18ล้อถนนเส้นนี้ไม่มีนะคะ ยืนยันได้ แต่มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยก็จะมี นี่ก็เป็น สุเหร่าอีกแห่งหนึ่งนะคะ ด้านขวามือ เนี่ยค่ะ ก็ถ้าสมมุติว่าใครมาเส้นทางนี้ก็ดูตามคลิปวิดีโอของเรานี่ก็คือ จะยาวไปถึง สี่แยกเนินหินเลยนะคะ ถึงป้อมตำรวจสี่แยกเนินหินเลย ก็เป็นบรรยากาศเรียลไทม์นะ ไม่ได้ตัดต่อวิดีโอหรือตกหล่นแม้แต่นิดเดียวเลย เพราะว่าเป็นถนนช่วงสั้นๆ จาก อำเภอเกาะจันทร์ผ่านค่ายทหารผ่านโรงพยาบาล ตรงนี้ก็เป็นแหล่งชุมชนแต่ เราหาป้ายไม่เจอนะคะว่า ชื่อว่า ชุมชนอะไรหมู่บ้านอะไรตรงนี้ แต่รู้ว่าเลยโรงเรียนบ้านไร่เสมาแล้ว ก็เขาจะเป็นชุมชนย่อยเล็กๆ หลังจากนั้นยาวไปก็ เหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีแต่ ต้นไม้อะไร ในบ้านหลังข้างในสวย ปลูกมานานๆแล้ว ยก2ชั้น แต่ว่าที่มาตลอดแนวเส้นทางเนี้ยเพิ่งเจอบ้านเรือนไทยที่สวยงามหลังเดียวนะคะ อยู่ประมาณกลางๆคลิปอะ แต่ตรงนั้นเราไม่ได้อธิบายพอดีจังหวะอธิบายสิ่งอื่นๆนะคะ เพื่อนๆต้อง <laughs> จับตาดูเอาเองแล้วกัน เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็น จุดไหนจุดไหนก็คือเป็นชุมชนย่อยๆของเขาก็จะมีประปาหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราอาจจะคลิปนี้เราอาจจะทำยาวๆนะคะ เพราะว่าการที่ทำเส้นทางหรือหมู่บ้านหรือชุมชนถ้าเกิด เราทำคลิปสั้นๆ สั้นๆเหมือนที่เราทำอาหาร เราก็เพื่อนก็ไม่เข้าใจ เพื่อนๆก็ไม่เข้าใจ เพราะว่า เอ๊ะนี่มันคือที่ไหน เอ๊ะนู่นมันคือที่ไหน เราก็เลยทำยาวๆไปแบบเรียลไทม์เพื่อจะให้เห็นภาพที่แท้จริง นี่ค่ะ ห่างๆกันนะคะ จุดนี้ ส่วนใหญ่ก็เนี่ย แต่ป่านี่เขียว ทิวป่าเขียวตลอด ช่วงนี้เป็นเดือน ที่ฝนตกอยู่นะคะ ฝนตกเยอะอยู่ ก็ ค่อนข้างแบบหมู่บ้านเขาจะสีเขียวเลย ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่า เราก็ไม่เห็น ชาวบ้านออก คือน่าจะเป็น 18 นาฬิกากว่าๆอย่างเงี้ย เขาก็กลับบ้านกลับเรือนเนาะ ไม่มีใครออกมาเดินแล้วอะ งัวควายแพะแกะอะไรเขาก็เก็บไปหมดแล้ว แล้วก็เลยไม่เห็นบรรยากาศ นั้นๆนะคะ บางครั้งการเดินทางแต่ละที่แต่ละที่นี่ก็ทำให้ เราได้เห็น สิ่งต่างๆนะคะ แล้วการทำวิดีโอแต่ละครั้งเนี่ยคือทำ ไม่ได้ทำอย่างไม่มีความสุขนะคะทำแบบมีความสุขสบายใจแล้วก็ เขาเรียกว่า อยากให้เพื่อนๆได้รับชมจริงๆบรรยากาศที่แท้จริงเลย ถนนเส้นนี้ตลอดทั้งแนวก็คือ ไม่มีใครจะมาแว้น การเดินทางยาวไป และเราก็ใกล้จะสิ้นสุดคลิปวิดีโอแล้วนะคะคลิปวิดีโอนี้จะสิ้นสุดที่4แยกเนินหิน จุดนั้นจะขึ้นสาย331แล้วก็ถ้าถึงจุดนั้นก็คือถ้าเลี้ยวซ้ายจะตรงไปเขาไม้แก้ว บ่อวิน ถ้าเลี้ยวขวาจะขึ้น ถ้าเลี้ยวขวาก็จะขึ้นโคราชขึ้นอีสานอะไรไปนู่นเลยค่ะ ก็เพื่อนๆก็ลองดูด้านหน้านะคะด้านหน้าขวามือก็จะมีโรงงานนู่นโรงงานอะไรแล้วก็ ถ้าเป็นจุดของโรงงานนี่คือเป็นของไม่ใช่สถานที่ราชการนะคะเราก็จะไม่มาร์คชื่อ แต่เพียงถ่าย location ให้ดูเฉยๆเพราะว่าเป็นโรงงานของ แบบเราไม่ควรไปยุ่งจุนจ้านเขาเนาะ ก็ถ้าเป็นสถานที่ราชการเราถึงจะเก็บตกแล้วก็บอกชื่อ เพราะว่าจะได้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นโรงงานอะไรเงี้ยก็คือเป็นส่วนบุคคลเราไม่ยุ่งนะคะ เนี่ยจุดนี้ณจุดนี้ยาวไปก็คือ เนี่ยจะมีโรงงานทั้งซ้ายมือขวามือ แล้วมีอยู่หนึ่งที่นะคะเขาติดป้ายเขาบอกว่า อันนี้คือเป็นโครงการนะคะเหมือนโครงการที่กำลังจะก่อสร้างหรือว่ากำลังดำเนินการอะไรเขาบอกว่าจุดเนี้ยจะมี ทำอุปกรณ์การแพทย์ แต่เราไม่แน่ใจว่าป้ายมันอยู่ตรงไหนตอนเราถ่ายเรามีการถ่ายวิดีโอมานะคะแต่ว่าพอเรามาอธิบายเนี่ยคือเราไม่มั่นใจว่าเรา อยู่ช่วงนาทีที่เท่าไหร่นะคะที่เราถ่ายป้ายตรงนั้นมันไม่ใช่โรงงานนะคะมันเป็นแค่ป้ายเหมือนป้ายคันเอาท์ที่ว่า เขาติดไว้นำเสนอเราบอกเล่าให้ชาวบ้านได้รับรู้ว่าจะมีสิ่งนี้มาเกิดขึ้นที่นี่นะ ก็คือเขาบอกว่าทำอุปกรณ์การแพทย์เขาพูดว่าอย่างนั้นนะเขาเขียนว่าอย่างนั้นนะคะ นี่ก็เป็น ชุมชน ถนนนี้นะคะ เราตรงจุดที่เราอธิบายอยู่เนี่ยเราไม่ได้มั่นใจนะว่ามันคือจุดไหนจุดไหนนะคะแต่เขาบอกว่าจากไร่เสก็คือ เราเองไม่ชัดเจน ตรงจุดที่เราอธิบายนะคะแต่คำก็คือจากไร่เสเนี่ยก็คือเลี้ยวซ้ายก็จะตรงไปเนินหินแต่เรามัวแต่ถ่ายวิดีโอก็ไม่รู้ว่าไอ้เลี้ยวซ้ายนะมาอยู่ตรงไหนเพื่อนๆก็ดูเองตามคลิปนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นซ้ายขวาก็เจอนี่ไงป้ายตรงนี้นะคะ ที่เขาบอกว่าจะทำอุปกรณ์อะไรอะไรเนี่ยค่ะ ป้ายคันเอาตรงนี้นะคะ อยู่ติดกับ เนี่ยค่ะ บริเวณเนี้ย เขาบอกว่าจะมีป้ายยาวไปเราอ่านเสร็จ ก็คือเขาบอกว่าสรุปว่าคือทำเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์ นี่ก็ การเดินทางของคลิปนี้ก็จะสิ้นสุดคลิปวิดีโอที่สี่แยกบ้าน เนินหินนะคะ สี่แยกบ้านเนินหินนี่ก็เหมือนเราอธิบายไปแล้วก็คือจะถ้ามุ่งตรงเราข้ามจากสี่แยกเนินหินนี่มุ่งตรงไปก็จะไปอำเภอพนัสนิคม แต่ถ้า เลี้ยวซ้ายก็จะไป บ่อวินเขาไม้แก้วเลี้ยวขวาก็จะไปโคราช ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ ติดตามรับชมคลิปของเรา ในช่องของเรานะคะ เพราะว่าเราเอง จะทำคลิปวิดีโออาทิตย์หนึ่งก็ หลากหลายคลิปเหมือนกัน แต่ว่า เป็นไลฟ์สไตล์นะคะทำไปเรื่อยๆ สบายๆ ไม่โฟกัสว่าจะเป็น คลิปอะไรอาหารอะไรท่องเที่ยวอะไรก็คือเรื่อยๆนะคะ ตลาดเนินหินนี่ก็เป็นตลาดขนาดเล็กๆ ไม่ใหญ่โตมาก แต่ก็ มีร้านอะไรร้านค้าอะไรของกินของซื้อของขายทุกสิ่งทุกอย่างหาง่าย แล้วเขาก็ส่วนใหญ่เปิดดึกๆมากด้วยนะคะ ถ้าไม่ใช่ช่วงเคอร์ฟิวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเปิดแบบปกติเลย ก็ 4-5 ทุ่มเรายังบางทียังหาซื้อนู่นนี่นั่นได้อยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้เปิดครบทุกร้าน เป็นนโยบายแต่ละร้านค้าเขาไปว่าเขาจะเปิดหรือไม่เปิดอะไรเงี้ย ด้านหน้าขึ้นไปก็จะเป็นสี่แยกเนินหินแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วย แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ นี่ค่ะ ด้านหน้าเข้าไปก็ถึงสี่แยก สิ้นสุดคลิปวิดีโอนี้ที่สี่แยกเนินหิน คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย